เอาเลยครับผมก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game ในคลิปนี้นะครับ พี่จะมาสอนคุณผู้ชมฟาร์มเกาะใหม่นะครับ แล้วก็จะมารีวิวอาวุธใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นอาวุธที่ชื่อจิตมั้งนะครับ น่าจะชื่อนี้แหละ ก็แปลตาม Google Translate มาแล้วนะครับ <laughs> น่าจะใช่นะ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันดูโฆษณาสักครู่หนึ่งละกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ หลังจากดูโฆษณากันจบแล้วนะครับ ก็ในส่วนของเกาะนี้นะครับเกาะนี้จะชื่อว่า Ice Island นะครับ ก็จะเป็นเกาะน้ำแข็งตามนี้เลยนะ สีขาวโพลนเลยนะฮะ น่าจะหนาวน่าดูนะ ทางด้านซ้ายของเกาะนี้นะครับ ก็จะเป็น Starter Island นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเกาะที่มันโหดร้ายขนาดนี้ทำไมมันมาตั้งข้างเกาะผู้เล่นใหม่นะครับ งงมากๆเลยนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะเป็นเกาะ Wilderness นะครับ จะเป็นเกาะที่เป็นป่านะ ด้านขวาก็จะเป็น Loguetown นะครับ monster ในเกาะนี้ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ จะมี Sword Marine เป็นทหารเรือที่ใช้ดาบนะครับ แล้วก็จะมี skill ด้วยนะครับ คือแม่งโคตรโหด แล้วก็จะมี Trained Marine นะครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามี skill หรือเปล่านะครับ แล้วก็เกาะนี้นะครับก็จะมีบอสด้วย ก็จะเป็นบอสสโมกนั่นเองนะครับ บอสสโมกถ้าเราตีเขาเนี่ยเราจะมีโอกาส drop ดาบด้วยนะครับ ก็จะเป็นดาบอันนี้ โอกาส drop ดาบจะอยู่ที่ 5%นะครับ แล้วก็จะไม่ได้ drop แค่ดาบนะ จะมี drop ผลปีศาจด้วยนะครับ จะเป็นผลสโมกเป็นผลควันนั่นเองนะครับ ก็ตามนั้นนะ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะสอนฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวดาบจิตก่อนละกันนะครับ ก็จะมีแค่2 skill นะครับ เดี๋ยวลองเคลือบฮาคิให้ดูก่อนละกันนะ โอเคครับ เมื่อเราเคลือบฮาคิแล้วเนี่ยดาบจิตนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบโคตรเท่เลยนะครับ ส่วน skill แรกนะครับ ก็จะเป็น skill Q นะครับ ก็จะชื่อว่า Sea Stone Slash นะครับ ก็ประมาณนี้เลยฮะ เป็นท่าชาร์จที่แบบว่าเหมือนกับน้องเซนนิสึเลยนะครับ ประมาณนี้จะเป็นการ dash ไปด้านหน้าทำ damage นะครับ ส่วน skill ถัดไปนะครับ จะชื่อว่า Craving Haste นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตั้งการ์ดประมาณนี้ครับ แล้วก็ฟึบฟับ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  เป็นการฟาดฟันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีควันขึ้นมานะ ก็ตามนั้นนะครับ คือโคตรเท่ อ่ะ เดี๋ยวลองใช้ตอนลอยให้ดูแล้วกันครับ นี่ครับ เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ มันฟาดได้เรื่อยๆนะครับ คือแบบแจ่มอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่คิดว่าอาวุธดาบที่ดีที่สุดนะครับ ก็ยังจะเป็น 3 ดาบโซโลนะ ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ส่วนตัว quest ในเกาะนี้นะครับ ก็จะเป็น quest dummy 14 นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เลยครับ จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงต้นตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดรับ quest ไปเลยครับ มันจะมี quest ให้เราเลือก 3 แบบนะ พี่ก็จะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับรับแค่ 2 quest ล่างก็พอนะ ตอนแรกนะครับให้เราฟาร์มบอสสโมกก่อนนะ ฟาร์มบอสสโมกเสร็จแล้ว ระหว่างรอบอสเกิดนะครับก็ไปฟาร์ม quest นี้ต่อ แต่ว่าพี่จะสอนฟาร์มอันนี้ก่อนละกันนะครับ เงินรางวัลก็จะได้ประมาณ 5 ล้านนะ ถ้าเรารับได้ถึง 5 quest นะครับก็รับไปเลยนะครับ 5 quest ส่วนการฟาร์มก็ให้ตามพี่มาละกันนะครับ โอเค พวก Trained Marine จะอยู่ฝั่งนี้นะเป็น monster ที่แบบว่าผมสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีผ้าโพกหัวแบบนี้นะ ให้เราเดินมาตรงนี้ ให้เราขึ้นมายืนบนนี้นะครับ บนนี้เลย แล้วก็ใช้ skill ลากมอนมานะครับแทบจะไม่ต้องใช้ skill นะครับ มอนมันตามพี่มาอยู่แล้ว ก็ใช้ skill ลากมอนมานะครับ ใช้ skill ลากมอนไปเลย ลากมา ตามนี้ครับสำหรับการฟาร์มนะ ฟาร์มง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ skill ลงพื้นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการฟาร์ม Trained Marine นะครับก็จะเป็นจุดฟาร์มที่ทำให้เรารวยได้เร็วมากๆอีกจุดหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่ใช้ผลแสงเหมือนพี่นะครับก็ลอยตัวแล้วก็ฟาร์มได้เลยนะครับ easy easy สบายมากๆเลยนะครับตอนนี้ผลแสงพี่คิดว่าน่าจะเป็นผลปีศาจที่ใช้ในการฟาร์มได้ดีมากๆนะครับถ้าเรามีเลือดที่เยอะแบบพี่แล้วนะคือมันฟาร์มสบายอ่ะทุกคนรับจบทุกบอสเลยนะครับฟาร์มได้ทุกบอสเลยนะสบายมากๆเลยนะครับส่วนการฟาร์มบอสสโมกนะครับตอนนี้เหมือนทาง dev เขาจะแก้นะครับแบบไม่สามารถขึ้นไปยืนแบบปลอดภัยได้แล้วนะครับไม่สามารถแบบฟาร์มแบบปลอดภัยได้แล้วประมาณนั้นแหละก็แนะนำว่าให้ใช้ฮาคินะครับฮาคิสังเกตแล้วก็สู้กับบอสนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วกันครับฮาคิสังเกตกดตัว T ฟึบแล้วก็ skill ใส่บอสครับ skill ใส่บอสไปนะเราจะไม่โดน damage จากบอสนะครับก็ตามนั้นนะอันนี้
ฮาคิหมดแล้วนะครับ
มันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียวนะแต่อย่างที่บอกครับใครใช้ผลแสงเนี่ยก็ลอยตัวครับแล้วก็ skill ยัดไปได้เลยนะครับ เห็นไหมแบบนี้ครับคือจะบอกก่อนนะครับบอสสโมกตีแรงมากคือตีผมทีเดียวนะครับเลือด 70,000 เหลือครึ่งหลอดอ่ะมันตีประมาณ 3-4 หมื่นอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ 18,000 อ่ะคือโคตรเวอร์นะครับ ตีเวอร์จัดเห็นไหมเราก็จะได้รับเงินรางวัลมา8ล้านนะครับตามนี้นะคือโคตรคุ้มนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนจะยืนฟาร์มแบบสบายๆก็มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้ครับมายืนตรงนี้แล้วก็เล็ง skill ไปหาบอสนะครับคือพี่ลองแล้วนะครับถึงตัวเลข damage มันขึ้นนะครับแต่ว่าพอลงไปเช็คแล้วบอสมันไม่ได้รับ damage อะไรเลยนะครับคืองงมากไม่รู้ว่าเขา nerf หรือเปล่านะครับในเรื่องของตรงนี้หรือว่าจริงๆแล้วมันคือ bug อยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับก็ตามนั้นละกันนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยนะไปเลยจู้บ๊ายบายครับไปแล้วครับ